รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยครับ
เร็วเร็วแล้วแม็กได้แล้วทิกเกอร์สู้หน่อยเร็ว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 โอ้ย
สวัสดีครับนี่ก็จะพูดและออนพิมพ์ค่ะ
สวัสดีครับ เรียวโชกะครับ
และก็แม็ก
น้องแม็กครับวันนี้นะครับแม็กยังอยู่กับเราอีกหนึ่งคลิปนะครับและในวันนี้มีเกมอะไรจะมาเล่นกันสนุกสนุกอีกแล้วครับ
งัดข้อกินไอติม
นั่นก็คืองัดข้อกินไอติมครับเดี๋ยวมาดูนะครับจอมพลังจากต่างแดนครับจะมาเจอเจ้าถิ่นอย่างทิกเกอร์จอมป่วนครับใครจะเป็นจอมพลังมากกว่ากันครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยเชียร์ใครครับตอนนี้เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ นี่แหละครับมาแล้วนี่จอมพลังทั้งสองคนครับเดี๋ยวจะมาดวลกัน แล้วก็นี่ที่ลีโอคืออะไรครับ
ไอติม
ออกตะปูออกตะปู
ออสตปู
octopus ครับมันคืออะไร octopus แปลว่าอะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกครับอ่าโอเค ตอนนี้ไอติมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับแล้วก็จอมพลังทั้งสองคนก็พร้อมแล้วอ่ะ ก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับเดี๋ยวพ่อจะบอกกติกาก่อน ทีมของแม็กนะครับก็จะมีไลออนนะครับแล้วก็แม็กสองคนนะครับส่วนทีมทิกเกอร์ก็จะมีพี่ลีโออยู่ด้วย ทั้งสองคนนี้นะครับจะต้องงัดข้อเพื่อที่จะเอาไอติมนะครับเอามาให้ ลีโอกับไลออนกินนะครับแม็กจะส่งไอติมให้ไลออนส่วนทิกเกอร์ก็จะต้องส่งให้ลีโอใครที่ไอติมหมดก่อนกันนะครับจะถือว่าเป็นผู้ชนะโอเคไหมครับแม็กเข้าใจกติกาไหมครับ
ครับ
ทิกเกอร์เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
มาเลยครับอ่าประจำที่ลีโอประจำที่เลยครับอ่ารับอาวุธครับรับอาวุธ
ออนอยู่ฝั่งนู้น
อ่าเดี๋ยวเตรียมเตรียมสถานที่ก่อนอ่าตอนนี้
ฝั่งนี้นะ ทิกเกอร์ถอยก่อน
อ่าจับอาวุธครับจับอาวุธให้ดีโอเค
จับให้แน่น
อ่า
ออนไปอยู่ฝั่งนู้น
อ่าไลออนมานั่งฝั่งพ่อไลออนนั่งตรงนี้เอาศอกตั้งพื้นเลยครับศอกตั้งพื้น เดี๋ยวพ่อจะเป็นกรรมการนะครับและเด็กๆทางบ้านนะครับช่วยดูด้วยเดี๋ยวเพื่อมีใครทำผิดกติกาครับ ตอนนี้นะครับพ่อจะนับแล้วนะฟังสัญญาณให้ดีครับเด็กๆทางบ้านครับเชียร์ใครคอมเมนต์บอกมาด้วยครับสามสองหนึ่งเริ่มได้ครับไปแล้วโอ้ย ไปแล้วทิกเกอร์งัดแล้วครับเอาแม็กงัดแม็กงัด เร็วเร็วเร็วแม็กได้แล้วทิกเกอร์สู้หน่อยเร็ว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 โอ้ย
โอ้ได้กิน
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูใครจะได้กินอ่าลีโอไปแล้วครับ อ่าลีโอได้แล้วครับโอ้ เอาเอาแม็กสู้ครับแม็กสู้แม็กสู้โอ้โหศอกอย่าลอยครับศอกอย่าลอยศอกอย่าลอยครับ เอาแล้วทิกเกอร์ดึงมั่งแล้วโอ้ยเร็วทิกเกอร์สู้หน่อยทิกเกอร์สู้หน่อยเร็ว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 แม็กได้แล้วทิกเกอร์สู้หน่อยเร็ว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 โอ้ย โอ้โหโอ้โห ดูลีโอครับโอ้โหหมดเลยคำเดียว ได้เปรียบเลยนี่ส่งแล้วครับ อ๋อ นี่คนชนะครับคนชนะแต่ไม่ได้กินครับเป็นไง อ้าวนี่อ๋อพอจบเกมแล้วครับนี่สมานฉันท์ยังแบ่งกันได้ครับ ลีโอรสชาติพอได้กินแล้วรสชาติเป็นไงครับ
ยาวอีก
แล้วก็มันอร่อยครับ
โอเคมันมันนิ่มที่อะไรนิ่มที่ที่วุ้นเหรอ เกอร์เป็นไงครับ
เอาแรก
พูดไม่ได้ครับดูเต็มปากอร่อยหรือไม่อร่อยดูทิกเกอร์กินแล้วกันครับอร่อยเต็มปากเลย น้องแม็กบอกขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับเพื่อที่จะ ใช่เพื่อที่จะได้กินอีกรอบหนึ่งครับ octopus อร่อยไหมครับทุกคน อร่อยครับนี่เป็นไงฟังเสียงเด็กๆทุกคนครับชอบใจมากๆ octopus คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับเดี๋ยวมาแข่งกันต่ออีกรอบหนึ่งคลิปหน้าพวกเรายังมีของเล่นสนุกๆนะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนแม็กมาเล่นอยู่กับเราอีกนะครับลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่ครับ
กินเลย